หลายคนตั้งคำถาม บ้าหรือเปล่า แต่งตัวเลียนแบบตัวการ์ตูนไปทำไม
ก็เพราะพวกเรารักในสิ่งนี้ไง ยิ่งแต่งเพื่อนก็ยิ่งเยอะ สนุกขึ้นเรื่อยๆ จริงจังขึ้นเรื่อยๆ
ตอนแรกอ่ะก็เป็นแค่งานอดิเรก รู้สึกตัวอีกทีอ่ะก็เป็นอาชีพไปซะแล้ว
แต่กว่าที่ผมจะมาถึงจุดนี้เนี่ย ผมก็ผ่านอะไรมาเยอะ เวที Thailand Game Show ก็เคยนะ
ประกวดมาหลายครั้งแล้ว จนในที่สุดก็เป็นที่รู้จักของคนที่ชอบในสิ่งเดียวกัน
เจ็บมาเยอะ แต่ก็ไปเวทีระดับโลกไปแล้วอ่ะ
แต่ครั้งนี้จะยิ่งใหญ่กว่านั้น กับการประกวดที่จะพลิกหน้าประวัติศาสตร์คอสเพลย์ไทย
Cosplay Contest Road to Thailand Game Show การประกวดคอสเพลย์เปลี่ยนธีมทุกเดือน ตลอดทั้งปี ร่วมชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสน บาท
การแข่งขันที่จะเปิดโอกาสให้เหล่า cosplayer ผู้มีใจรัก เดินตามเส้นทางความฝัน แล้วคว้าชัยชนะบนเวที Thailand Game Show สองพันยี่สิบสอง รักใครเชียร์ใครชอบใคร
มาสนุกกันอาทิตย์สุดท้ายของทุกเดือน
ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง True Digital Park
แล้วเจอกันชาวคอสเพลย์
แล้วเจอกันชาวคอสเพลย์